สวัสดีตอนเช้านะครับ ทักทายยามเช้าๆเราทำงานประจำอยู่ทำอาชีพทำธุรกิจเดิมๆแต่สนใจอยากต้นได้ยังไงมันจะทำยังไงเช้านี้มาคุยกันง่ายๆสั้นๆเมื่อก่อนผมก็ทำงานประจำ ผมก็ค่อยๆหาช่องทางของการทำธุรกิจ จนได้ลาออกจากงานประจำมาค้าขาย พอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราต้องมานั่งเฝ้าเคาน์เตอร์อย่างนี้เหรอ มันไม่ใช่ตัวเราแน่ๆจริงไหมครับพี่อู๋ตัวจริงของเราจะต้องประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยและก็หน้าตาดี <laughs> นี่มันไม่ใช่ตัวจริงของเราแน่ๆพอถึงจุดหนึ่งนะครับ หลายท่านทำงานประจำอยู่ทำธุรกิจเดิมๆที่จะต้องนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์ไม่กล้าหยุดไม่กล้าปิดร้านไปไหนเลย โอ้โหนี่มันเหมือนเป็นการ สั่งตัวเองให้อยู่อย่างนั้นไปตลอดนะที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้ววันนี้เราสนใจอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอยากที่จะเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกต้องทำยังไงบ้าง ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง เปลี่ยนวันหยุดเป็นวันเรียนรู้เป็นวันเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตอนแรกๆแทบจะไม่ได้มีวันหยุดนะครับตอนที่ผมเปิดร้านขายของ แต่พอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันจะต้องได้ใช้มันต้องได้เรียนรู้มันต้องหาช่องทางอะไรใหม่ๆหยุดเดือนละหนึ่งครั้ง มาหยุดเดือนละหนึ่งครั้งก่อน แล้วขยับมาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นะฮะ ทีนี้ก็หยุดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับพักใหญ่หนึ่ง พอถึงจุดหนึ่ง เริ่มที่จะหยุดมากขึ้น <laughs> อาทิตย์ละหนึ่งครั้งและมีวันสำคัญนักขัตฤกษ์ต่างๆก็ต้องหยุดแล้วเว้ยอะไรประมาณนี้ นะครับ หาช่องทางมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆดังนั้นใครที่ทำงานประจำอยู่ หรือว่าทำธุรกิจอาชีพเดิมๆต้องตั้งวันหยุดให้กับตัวเองให้ชัดเจนนะ และวันหยุดที่เราจะหยุดจะต้องเป็นวันที่เราเรียนรู้ไม่ใช่เป็นวันที่เรานอนเบื่อนอนตื่นสายนอนคิดถึงแต่เรื่องเก่าวิตกกังวลแต่อนาคตที่ยังมาไม่ถึงไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนวันหยุดเป็นวันเรียนรู้ ชัดเจนนะครับ แล้วสำหรับคนที่เปิดหน้าร้านนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์เป็นเจ้าของกิจการ กล้าเถอะครับ กล้าที่จะหยุด อย่าไปคิดว่าถ้าเราหยุดแล้วลูกค้าจะหายอย่าไปคิดอย่างนั้น นะครับหยุดเพื่อเราจะเรียนรู้หาช่องทางอื่นๆที่มันดีขึ้นกว่านี้ตอนนี้เราก็มีธุรกิจมีอาชีพที่มีรายได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่มันรู้สึกว่ามันก็ยังไม่สุดนะมันน่าจะไปได้มากกว่านี้ จงกล้าที่จะหยุดและใช้วันหยุดเป็นวันเรียนรู้แรกๆผมก็ไม่กล้าหยุดเพราะอะไรธุรกิจเล็กๆนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์เวลาที่เราคิดจะหยุดเรากลัวลูกค้าไปซื้อของร้านอื่น นี่แหละครับคือจุดด้อยสุดๆของการที่เราไม่ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเอง เราขายสินค้าให้กับคนอื่น เราหยุดเพื่อที่จะเรียนรู้ และขายสินค้าแบรนด์ของตัวเอง นี่คือทางรวยครับผมข้อ2เราจะต้องพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่ม สังคมสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการสร้างบ้านขาย ข้อนี้ตรงประเด็นไปเลย ใครที่ทำงานประจำอยู่ทำอาชีพทำธุรกิจนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์เดิมๆอยู่ จะเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกได้ยังไงข้อ2ให้แบบตรงๆเลยพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของคนสร้างบ้านขาย จากหนึ่งหลังแรกพาตัวเองไปสัมผัสกับคำว่าท่านเจ้าของโครงการ โดยด่วนครับ นี่คือทางลัดและก็ทางที่ดีมากๆแต่เราก็ต้องเรียนรู้อยู่แล้วแหละยังไงก็ต้องเรียนรู้อยู่แล้ว เราจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบด้วย คนที่เราคบด้วยจะเป็นค่าเฉลี่ยของเราเช่นกัน <laughs> นะครับอยากสัมผัสคำว่าเจ้าของโครงการอยากเริ่มต้นหนึ่งหลังแรก เป็นไปไม่ได้ครับถ้าเราจะพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของคนที่อะไรล่ะ ก็ทำงานแล้วเหนื่อยทำงานแล้วหนักคิดถึงแต่ความขาดแคลน ชีวิตเราถูกลิขิตมาแล้ว ให้เป็นอย่างนี้แหละไปตลอดมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้เป็นเจ้าของโครงการถ้าเราพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะแต่ถ้าเราพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของการเป็นการที่เขาสร้างบ้านขาย การเป็นเจ้าของโครงการอยู่ในหน้างานของการก่อสร้างต่างๆวนเวียนอยู่งี้ มันก็เป็นอื่นไม่ได้ที่เราจะได้เป็นเจ้าของโครงการเช่นกัน ข้อ2รีบโดยด่วนครับผมการที่เรามาเรียนรู้ข้อมูลกันเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับคำว่าเจ้าของโครงการเช่นกันค่อยซึมซับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่บอกไว้เลยนะ การเจอกันแบบสดๆแบบเป็นๆ พลังงาน energy แตกต่างกัน การคุยโทรศัพท์กับเพื่อนกับการที่ได้นั่ง คุยกับเพื่อนกินอาหารอร่อยๆกับเพื่อน ความสุขพลังงานแตกต่างกัน จริงไหม ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้สัมมนาสดพาตัวเองมาเรียนสัมมนาสดซะถึงแม้ว่าหลายๆท่านจะเรียนออนไลน์ไปแล้วแต่ถ้าเราสะดวกนะพาตัวเองมาสัมมนาสดมันจะโคตรแตกต่างคุณจะได้เริ่มต้นคุณจะได้สัมผัสกับคำว่าเจ้าของโครงการอย่างแท้จริง หนึ่งหลังแรกไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันอีกต่อไป ข้อ2เรื่องสำคัญและข้อ3ใครที่ทำงานประจำอยู่ทำอาชีพทำธุรกิจนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์ เบื่อสุดๆแล้วอยากเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกข้อที่3เรื่องนี้สำคัญนะ ลบความเชื่อที่บอกว่า ฉันจะต้องทำอาชีพทำธุรกิจในเรื่องที่ฉันเรียนมา จบมาทำมาแล้ว5ปี10ปีและรุ่นพ่อรุ่นแม่ฉันส่งต่อให้ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายทำมาแล้วเป็น10 ปีฉันจะต้องทำอย่างนี้ต่อจากเขา ลบความเชื่อเรื่องพวกนี้ออกจากหัวเราไปได้เลย ไม่มีใครมาลิขิตมาครับ ไม่มีใครมาบอกว่าผม โค้ชเดี่ยวนายเอกนัทปากนอก จะต้องทำงานประจำไปตลอดชีพต้องนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์ไปตลอดชีวิตไม่มีใครมาลิขิตนะลบความเชื่อเรื่องพวกนี้เพราะความเชื่อมันมีผลกับการตัดสินใจกับการเรียนรู้กับการลงมือทำทั้งหมดเลย เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเรียนรู้แล้วเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกได้ครับ นี่คือความเชื่อใหม่ของเรา ลบความเชื่อเก่าๆเดิมๆที่มันไม่ส่งเสริมเราแล้วใส่ความเชื่อใหม่เข้าไป เราได้เริ่มต้นหนึ่งหลังแรกแน่นอนโอเคไหมครับผม ขอบคุณมากครับบ้านจุฑาวิวคุณพีรพัฒน์คุณอนันต์พี่อูสุดยอดมากๆทักทายยามเช้าเมื่อก่อนผมก็ทำงานประจำเหมือนกัน แล้วก็หาช่องทาง มาเปิดร้านขายของแล้วจนได้ลาออกจากงานประจำปัจจุบันนี้ได้เป็นเจ้าของโครงการผมเลยรู้และเข้าใจกระบวนการขั้นตอนไงโดยเฉพาะที่เรามานั่งเฝ้าเคาน์เตอร์นะ ที่เรามานั่งเฝ้าเคาน์เตอร์แล้วขายสินค้าให้กับคนอื่นเมื่อก่อนผมขายส่งสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องดื่มเหล้าเบียร์สินค้าที่ขายดีๆในท้องตลาดเป็นลักษณะของงานขายส่งมีรถพ่วงวิ่งส่งตามตรอกซอกซอย แรกๆไม่กล้าปิดร้านครับเพราะถ้าปิดเขาไปซื้อของร้านอื่นได้ คิดแค่นี้เอง นะครับกว่าที่จะหาช่องทาง มาเจอธุรกิจที่ดี มีแบรนด์ของตัวเองแล้วก็สร้างบ้านขายนี่ 30% สูงนี่บอกไว้เลย มันสุดยอดสุดๆแล้ว จัดไป3ข้อนะครับ สรุปอีกนิดนึง สัมมนานะครับรอบหน้าวันที่ 18 19 นะครับ 18 19 กุมภาไม่ใช่11 12 ไม่ใช่เป็น 18 19 กุมภา นะครับใครที่ยังไม่ได้มาเจอกันมาเจอกันได้นะครับแตกต่างกันพาตัวเองมาอยู่ในกลุ่มที่เราต้องการที่จะเป็นได้แล้วครับนี่คือทางที่ดีที่สุดแล้ว การสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกก็ได้18 19 กุมภาพันธ์ 66 นี้นะครับ 0933296737 หรือว่า 09 ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย